สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่รายการแฟบแทนซวยหัวครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อเลยนะครับ part 3โอเค space to start game กดไปเลย โอเค แหลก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  แหลกโอ้แหลก
Tango 4, enemy units are approaching the airport.
ลูก กำลัง
ETA 1 minute.
ทางสนามบินหนึ่งใน
Tango 4, take a position. Enemy units will be on the hill soon.
เดี๋ยวตัวอะไรจะเข้ามา ดูแหลกนะครับ
Tango 4, enemy in the line of sight. Get ready to attack.
ศัตรูเข้าโจมตีแล้วเย้การได้เรียบ
Tango 4, kill the rebels. You can't get to the airport area.
Fight, Boulay! We have to kill each one of them!
เราต้องคิว เราข้ามมันให้หมดนะ มา แต่ไม่ทันนะมึง ยูฮูฮู กาดมันเลย นะ วันนี้โอ้โห พวกเกียนมาเยอะเหลือเกิน เจอตบเกียนแตก คิวโอเย เย่ คิวกันมันเลยครับ สงสัยได้บูโอเค เรียบร้อยไหมโล่งไหม ไหน อ่ะมาแล้วมาแล้ว เยี่ยมมันเลยทีเดียวโอเค เย้ โหอลังการงานสร้าง โอ้ ยิงคมรถ เอื้อคาที่ โอ้โหระเบิด ลาดเป็นนัดกอง แอบคือว่ากลางเนี่ยชนะคนคนเดียวไม่ได้โอ้โห เรียบร้อยไหม
Tango 4, we countered the
พวกเราต้องไป
The enemy is falling back to the hills.
อยู่นี่
Way to go.
พวกเรามัน กำลังจะกลับ
Hey, Goulet,
มา
will you give me a hand at the gate?
คุณจะให้อะไรอ่ะ อันนี้ the arm
I need to arm the anti-tank mines.
อันนี้แทง
It'll go faster with you. Nice job, Claude, but it's not over yet. Come, let's deal with those mines.
ทำงานให้ดีมากแต่ว่าเรา
Goulet, set the mines on the right. I'll tamper with the ones on the left.
ให้ วางระเบิดนะครับ Set mines
Watch out for the bugs.
อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ตายังไม่ค่อยดีโอเค แต่ให้เพื่อนเราช่วยวาง
Ready.
โอเคเรียบร้อยยัง ไป เรียบร้อยยังเพื่อน โอเค
Boulet, I armed mine already. What about you?
Me too. Sierra 1, I'm waiting for further instructions.
ฉันด้วย 01
Tango 4, get back to the base.
เดี๋ยว 01
The rebels are preparing another assault.
เลยกลับ ต้องกลับมาแล้วเออโอเค กลับมาพอดี ไปไหนกันมาเอ่ย เนี่ยได้บูของจริง โอ้ยทำไมมันปืนยากวะ โอเค มีเพื่อนช่วยยิงครับ รับประกันความปลอดภัยถ้ามีเพื่อน โอเค เก็บกระสุนก่อน โอ้โห900 นัด สถิติแรกเพิ่งเคยเก็บมากระสุน อู้ คูโบต้ามาเยอะนะครับ นี่ มี RPG ให้เก็บ
Tango 4, armored vehicles are approaching. Use the RPG launcher.
โอเค RPG โอ้โหให้หยิบ RPG ครับ แล้วสู่มัน มา โอ้โห คูโบต้ามาเยอะเหลือเกิน เอากล้วย เอาหัวปีไปครับ เอากล้วยไปเลย เนี่ยแจกกล้วยครับ ชาวนาขับคูโบต้าสงสัยยากจนนะครับ เนี่ย แจกกล้วยครับ คนที่สำหรับคนที่มีคูโบต้านะครับ เจอตวม คนก็ยังไม่เว้น แจกฟรีครับรถแรกแจกแถม อุ้ยอุ้ยอัดหน้าเพื่อนเลย โอ้ใครยิงอ่ะเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอหลังไมค์
Tango 4, you must survive the assault. Fight, soldier.
มันก็เรียกยังเลย
France is thinking about you.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ เคลียร์ กระสุนมีตั้งเยอะแยะไม่ใช้ โอเค เหมือนกันว่าโอ้ใครอยู่ไหนไม่อยู่ไหน โอ้โหลูกซองเยอะเยอะโอเค เก็บ first aid first aid kit first aid kit เย้ โอเค บูแหลกบูแหลก ไม่ยิงอ่ะ เอ๊ะ หลบหลบหลบมันโอ้โห มาเยอะมาเยอะ งานหยาบงานหยาบเลย เอ้ยระเบิดระเบิด โอ้โห บูแหลกจริงๆไปเก็บ first aid ก่อนนะครับ ยิงไกลอีก first aid โอเคเก็บหมดเลย ไม่แบ่งเลย
Tango 4, well done.
ดีมาก มัน ชื่อกันปะ
Tango 4, bravo. You managed to keep the airport. You'll get a container full of whiskey.
ที่สนาม บิน กลับมาอีกแล้วไม่ใช่ เว้ย success ผ่านเร็วเหลือเกิน respect cancel คือไปต่อ ว้าวเย่ พี่เวเปิดรอ โอเคครับ กลับมาที่เดิม Operation Contra 2 The soldier and SD from the enemy gave โอเคโหพวกนั้นแบบดีมากนะครับ แต่ว่าพวกเราไม่สามารถ นี่ ติดต่อ ตอน ตอนใช้ เนี่ยอ่านดูท่าสุดท้าย เขาจะอะไร Operation คือฐานที่มั่นเหรอครับ ใช่ แปลไม่ได้ไม่รู้เรื่องนะครับ Loading Space to start game stand by โอเค
We're expecting an enemy counterattack on the fort.
Wow.
Get ready and be careful.
Enemy เตรียมพร้อมที่ เตรียมพร้อมมาระวังให้ดีนะ นี่มาแล้ว
Hit! We're under attack! Get ready!
เอ้ยพวกเราโดนโจมตีแล้วเตรียมพร้อมให้ดี ว้าว อุ้ยอุ้ยน่าสะบัด น่าสะบัดกันเลยทีเดียว มา ไอ้รถแท็กเตอร์ ไม่ใช่ครับ รถแท็กเตอร์มาอีกแล้ว เดี๋ยวคูโบต้าไม่มาแท็กเตอร์มาครับ ไม่ใช่แท็กเตอร์นะครับ นี่รถบรรทุกข้าว นี่เดียง เอเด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  เดียงเดียง เยอะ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 โอ้โห โอ้โห รถกระบะขนสินค้าอ๋อมาเยอะมาเยอะ อ่ะมีการมา save อีกโอ้ เกมปี 2009 นะครับ ภาพยังกากเลย ถือว่าดีที่สุด แล้วนะเกมภาคนี้เออ
Armored vehicles are approaching. Use the RPG launcher.
มา
It's on the tower.
ใช้ RPG Launcher ยิงอิน ไอ้รถคูต้า เรียบร้อยไหมเก็บ RPG คูโบต้าคูโบต้าเย่ เย่เรามีเพื่อน เอื้อเพื่อนเดี้ยง ไอ้ยะ ไอ้ยะได้ปืนอะไรมา RPG หนึ่งนัด อันนี้กี่นัดก็ไม่รู้อ่ะ อันเยอะอันโอ้โหโอ้โห เย็ด โหดอะปืนนี้ เดี๋ยวรู้เลย ใครจะไฟ โหมี60 นัดแฟ่ไม่ธรรมดา อ่ะ ยิงยิงหมดอ่ะ โอ้มาเยอะมาเยอะมาเยอะ RPG RPG โอ้โหโอ้โหไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอเอ้ยคูโบต้าฝั่งหนึ่งมาอู้หูอู้หูมาเยอะคูโบต้าคูโบต้ามาเยอะ
Side of the fort is under attack.
เออมาแล้วมีคนมาช่วยหนึ่งคน warp มาแน่ นี่ยังมีฮอมาอีก คูโบต้ามาไม่พอมาถึงฮอเออนี่อัดฮออัดฮออัดฮอเดียงมีโหดอู้คูโบต้าคูโบต้าคูโบต้างานหยาบเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยยิงเยอะยิงเยอะเยอะเยอะโอ้ยเอออัดอัดคูโบต้าอยู่ไหนอีก ไม่ใช่คูโบต้ายิงน่ะมันฮอยิงไว้ก็คนนี่แหละ เกียร์เหรอเกียร์เหรอตูมคาที่คูโบต้าโหไม่ใช่คูโบต้าอัดฮอก็ยิงดิครับ โอ้โหไม่ทันไม่ทัน โอ้โอ้จะตายจะตายจะตายกำลังจะตายยิงถึงได้ไงอะ skill การยิงสูงเอาไปเลยเอาหัวปีไป โอ้ยจะตาย first aid first aid I need first aid I need first aid first aid โอเค first aid มีใครจะมาเยอะยังไม่จบใช่ไหมฮอมาเดี๋ยวรู้เลย โอเคหลบระวังให้ดีนะครับ cover บ่อยๆหอยหอล่วงแล้วโอ้โหเย่เย่ล่วงหมดแล้วครับใครขยันยิงกันเลย โอ้ยสงครามยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหารอ้าวโอ้โหว้าวอลังการกันซะเมื่อไหร่มันจะหมดอ่ะโอ้จริงๆ งานหยาบเลย เดี๋ยววันนี้ขอแถมให้หนึ่ง mission นะครับ เพราะว่า mission นี้มันน้อยยูฮูยูฮูแถมให้ โปรโมชั่นลดแลกแจกแถม เอาหนักไปครับ โอเค first aid เย่เย่เนี่ย first aid ไหนต่อ เพื่อเราคุ้มกันอยู่อย่างนี้นะครับ คุ้มกันไปก่อน ถึงเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเรา
Attention! They're running along the wall. Stop them!
วิ่งไปแล้วโอ้โหเพื่อนเรา ไหวไหมเพื่อน ถามว่านี่ไม่ใช่มอดตัวประกอบไปทีเดียวนะครับคือว่าเกมนี้ทำความเหมือนจริงอยู่เพราะไอตัวนี้มันช่วยยิงได้นะครับ ส่วนหนึ่ง ที่เหลือเราเก็บเอง น้อยเนาะ เอาไปกิน เรือแดง เออ โอ้ใครยิง โอ้มาแยะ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  วอน ลาลา โอเค เคลียร์ไหมเพื่อน ไม่ไหวตรงนี้อีกมันมาเยอะมันมาเยอะ มันมาเยอะ โอเค เคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ใช่ไหมเพื่อนโอเค อยู่ตรงไหนอีก อ๋ออยู่ตรงนั้น โอเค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  เคลียร์ไหม โอ้โหขยันมาจังเลย อัดพอ อย่าดิ้นเอา เยี่ยง เราขึ้นไปการฮอให้หมดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวงานหยาบ
Convoy with reinforcements is approaching.
เย่ผ่านแล้ววะ ยามแล้วโอ้โหมาเยอะ งานหยาบดิ เดี๋ยว ปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้โอเค ว้าว อลังการงานสร้าง
It doesn't look too good. There's too many of those planes.
เกือบลกนะครับ
They're up to something.
สร้างเกือบลก
Tango 4, airstrike.
Yes sir
Hide in the bunker or another building.
Sky and back to ไม่ทันนะครับ และผมว่า skill การแปลกาก ว้าว สงสัยมันตายหมดแล้วนะครับเป็น จริงเซ็งเซ็ง
Tango 4, Claudie, wait till the airstrike is over and hide.
เนี่ย the ass นะ
It's a matter of security.
มัน
Tango 4, stay in the bunker or die.
อยู่ในบังเกอร์ หรือไม่ก็ ออนี่ออดายอะครับ หรือก็ตาย เอาแล้วจะพูดทำไมเนี่ยโอ้โห
Tango 4, another unit is at the back of the fort. Climb the fortifications and ward off the attack.
ให้กลับไปที่ไหน ให้ไปปี
Tango 4, airstrike is over.
จะโอเวอร์
You can leave the building.
คุณสามารถ ทิ้งไปได้ไหมโอเคไปไปไป จะหมด ก็จะ ตกเลยเอา วิ่งไป ทางนี้ทางนี้ this way ทางนี้ this way ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ทางนี้นี่เอง มีสไนมาให้เว้ยครับ แสดงว่าตรงนี้ไม่ได้รับกันโอ้โห รู้เลยอ่ะ headshot ไปตรงนี้ คุ้นๆนะ หนึ่งคนหนึ่งแม็กนะครับ skill ต่ำ มาก เข้าใจผมหน่อย โอ้ยอ๋อ นี่โหดโหดแล้ว เกียนแตกนะเกียนแตก หมวกหลุด
More choppers are flying in.
หมวกหลุดนี่
Shoot them down.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยงานหยาบอุ้ย เน่เน็ตเน็ตเน็ตนี่ ทำอะไรอ้วไม่ได้หรอก กลับมาดีครับ อ้าวหูอัดหน้า ready โอเค โอเค โอเคมีกำลังใจแค้นหน่อยแฟรด โห65นัด
Tango 4, another airstrike, Claudie.
เฟร
Hide in the building.
Is that 100 reading?
Tango 4, stay in the bunker or die. Tango 4,
เดี๋ยวเดี๋ยว
wait till the airstrike is over and hide. It's a matter of security.
พูดอย่างนี้จริงเดียว Security ระบบรักษาความปลอดภัย
Olingi yaka yako zongo olingi.
ใครพูดอะไรอ่ะ โอเค
Tango 4.
เอส คุณสามารถ ออกไปจาก
Airstrike is over.
ตรงนี้ได้เลย
You can leave the building. Tango 4. Enemy landing troops on top of the building.
โอ้โห หมูมาเยอะงานหยาบงาน หยาบ
Get rid of them.
วิ่งวิ่งวิ่ง run boy run no protection โหโล่งเลย มันเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตายเกือบตายอุ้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 ย อุ้ย
Tango 4. Stop the enemies from breaking into the fort.
โอ้ โอ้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 เกือบตาย ตาย ว่าแหละ อ่ะ save ไปตรงไหน save อีก เอาตรงนี้มั้ง ตรงนี้อะเสียกมากที่สุด
Airstrike Tango 4. Enemy landing troops on top of the buildings. Get rid of them.
เอ อใช่ด้วยตรงนี้อ่ะ อุ้ยอุ้ยมาเยอะว่ะ ไป
Tango
หมูแหลก
Stop the enemies from breaking into the fort.
หมูแหลกหมูแหลก โอ้โห เฮ้ยเอ้ยมันยากว่ะ โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยต่อหน้าต่อตา
Tango 4. Stop the enemies from breaking into the fort.
ขอ first aid and kit หน่อย อัดหน้า บังเกอร์ไม่ก็ตาย อาอา โอ้เจ้า โอ้จะตายแล้วโอ้โอ้โอ้ย มีโอกาสตายสูง ปากมันจังเลยระเบิด โอเค
Splendid. You defended the fort.
เดี๋ยวมีโอกาสตายสูง โอ้ยโอ้ย ค้างค้าง Yes success อ๋อไม่ใช่ไหมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไม่ไหวอะสอง mission จะบ้าตายอะ โอเค ก็ยากนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยว ชาติหน้าเจอกันไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาต่ออีกนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสำหรับรายการ faptansub ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับ subscribe ด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบ ใครไม่ชอบแจ๊กด dislike นะครับโอเคแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ